ถ้าสมมุติแต่งหน้ามาเนี่ย เราจะเอาสำลีค่ะ ชุบน้ำซับออกนะคะ ออกนิดนึง เพื่อให้น้ำอะค่ะ พาตัวเอจเลสอะค่ะ ซึมเข้าสู่ผิวนะคะ จะลองเทสให้ข้างหนึ่งก่อนนะคะ ตัดเอจเลสมาแค่มุมซองแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ใช้ไม่ต้องเยอะค่ะ เข้าเม็ดไข่เจียวพอ แล้วก็ อย่าให้เปียกเกินไปนะคะ แต่ว่าไม่ให้แห้ง แล้วก็แต้มไปอย่างนี้เลยค่ะ มองขึ้นบนได้เลยค่ะ ไม่ต้องเกร็งนะคะ วอร์มครีมนิดนึงแล้วก็แต้ม ถ้าเป็นตรงหางตาด้วยค่ะ ก็ให้แต้มมาตรงหางตาได้เลย แต้มแค่นี้เบาๆนะคะ ไม่ต้องย้ำแรงมาก ไม่ต้องใช้เยอะเกินนะคะ แล้วก็ รอทิ้งไว้อะค่ะ คงหน้านิ่งเอาไว้อะค่ะ สักประมาณ สองถึงสาม นาทีจนกว่ามันจะแห้งนะคะ จะเริ่มรู้สึกว่าเริ่มตึงขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์ รอไปอีกสักประมาณหนึ่ง หนึ่งถึงสองนาทีนะคะ เริ่มยุบลงแล้ว ตัวนี้สินค้าตัวนี้ค่ะ จะเป็นนวัตกรรมของอเมริกานะคะ จะช่วยให้อ่า เราตึงกระชับขึ้นได้ค่ะ ภายในไม่กี่นาทีนะคะ แล้วก็ทาหนึ่งครั้งเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง แล้วแต่สภาพผิวสภาพอากาศนะคะ ถ้าใช้ต่อเนื่องค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ จะช่วยให้ยกกระชับขึ้นได้ค่ะ ประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนี่ยค่ะ เรียบลงไปแล้วเห็นไหม เราก็แต่งหน้าอะไรได้ตามปกติเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเรามาเทสหลังจากที่เราแต่งหน้าแล้วค่ะ ก็ทำเหมือนที่เพิ่งบอกก็คือเช็ด เช็ดน้ำค่ะสำลีชุบน้ำค่ะ เช็ดนะคะ แล้วก็ทำไงก็ได้ให้ผิวมันชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ใช้นะคะ เนี่ยค่ะ จะไม่เกิดคราบเลย ถ้าใครเป็นเรื่องของรอยดำอะค่ะ จะช่วยลดเรื่องของรอยดำได้ด้วย มันเป็นการบำรุงไปในตัวด้วยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถแต้มได้นะคะ ประมาณนี้ นะคะ ตัวนี้นะคะ เอจเลสนะคะ โอเคค่ะ